สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรค่ะวันนี้พามาชมไม้ดอกหอมอีกต้นหนึ่ง ที่เป็นไม้คลาสสิกมากนะคะเป็นไม้ต้นเล็กๆที่ มีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีนนะคะ ไม้ดอกหอมต้นนี้มีชื่อว่า หอมหมื่นลี้ค่ะ ฟังชื่อก็รู้แล้วนะคะว่าต้นกำเนิดก็ควรจะมาจากประเทศจีน หอมหมื่นลี้นะคะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Sweet Olive ก็น่าจะเป็นด้วยกลิ่นหอมหวานของเขานะคะเป็นไม้วงมะลิ ที่ชื่อว่าหอมหมื่นลี้เนี่ย หนึ่งลี้ ก็คือระยะทาง ห้า ห้าร้อยเมตรนะคะ หนึ่งลี้เท่ากับระยะทางห้าร้อยเมตรหมื่นลี้ก็คือระยะทาง ห้าพัน กิโลเมตร ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันหอมไกลไปถึง ห้าพัน กิโลเมตรไหมไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ แต่ตอนเช้าก็กลิ่นหอมก็จะชัดมากค่ะ เขาบอกว่าต้นหอมหมื่นลี้นะคะเป็น ไม้ต้นขนาดเล็กถึงไม้พุ่ม ไม่ผลัดใบนะคะ ความสูงได้ หนึ่งถึงเจ็ด เมตรคือจริงๆถ้าเราเจอในเมืองไทยอ่ะเราก็จะเจอไซส์ประมาณนี้ค่ะ หกสิบเจ็ดสิบ เซน หรือเกือบเมตร ไอ้เรื่องเจ็ดเมตรนี่เท่าที่ดูแล้วจะเห็นในคลิปที่เขาถ่ายประเทศที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นต้นจะสูงใหญ่พุ่มใหญ่หนาแน่นมากนะคะ ลำต้นเป็นสีน้ำตาลอ่อน ใบเป็นใบเดี่ยวออกตรงกันข้าม รูปหอกหรือแกมรีขอบขนาน ขอบใบจะเป็นจักเล็กน้อยนะคะ เป็นจักทีๆเล็กน้อย หอมหมื่นลี้จะมีสองสายพันธุ์นะคะคือสายพันธุ์ที่มีดอกสีขาวก็คือตามที่เห็นนี้ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งจะเป็นดอกสีเหลืองหรือเหลืองอมส้มนะคะ ซึ่งพันธุ์ที่ใช้ทำชา สมุนไพรก็คือสายพันธุ์สีขาวแบบนี้นะคะ ดอกสีเหลืองอมส้มนี้เรายังไม่ค่อยเห็น แต่ก็ในประเทศญี่ปุ่นก็น่าจะปลูกกันเยอะ กลีบดอกจะมีสี่กลีบ ต้องขอโทษด้วยว่า โทรศัพท์มัน อาจจะเห็น ไม่ชัดนักนะคะ ก็ลองสังเกตกันเอาละกัน กลีบดอกสี่กลีบนะคะ ฤดูการออกดอกของเขาจะออกดอกช่วงฤดูหนาว ต้นนี้ออกดอกมาตั้งแต่ประมาณ ต้นเดือนธันวาคมนะคะ ตอนนี้เขา เริ่มโรยเกือบจะหมดละ ก็เลยต้องรีบ ถ่ายคลิปมาฝากกันก่อนที่เขาจะร่วงหมดต้น เวลาที่ดอกหอมช่วงพลบค่ำถึงเช้าตรู่ คือไม้บางชนิดอาจจะหอมตลอดวัน แล้วไม้บางชนิดอาจจะหอมเป็นเวลา อย่างเช่นต้นเนี้ย เขาจะหอมช่วงพลบค่ำถึงตอนเช้าตรู่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเวลาที่ไม้ดอกหอมจะส่งกลิ่นนะคะ เพราะนั้นถ้าใครจะดมว่าเขาหอมไม่หอมนี่ก็เราต้องรู้เวลาของความหอมของเขาด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะว่า เอ๊ะ ไม้ต้นนี้ไม่เห็นหอมเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปดมเขาผิดเวลาก็ได้ค่ะ เพราะว่าหลายๆต้นไม่ได้หอมตลอดทั้งวันนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำหรือตอนกิ่งนะคะ ชอบดินชุ่มชื้นระบายน้ำดี แสงแดดจัด แต่ไม้ต้นนี้ไม่ชอบแดดร้อนจัดนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นไม้ที่เกิดและเติบโตได้ดีที่ประเทศจีนและญี่ปุ่น ซึ่งมีอากาศหนาวจัด เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นไม้ที่ไม่ชอบความร้อน ถ้าอากาศร้อนนี่เขาจะไม่ติดดอก และการออกดอกเขาก็จะออกตามลำต้นแบบนี้นะคะ เป็นพวงๆ ประโยชน์ใช้ทำอะไรบ้าง นอกจากจะใช้เป็นไม้ประดับแล้ว ความหอมหวานชื่นใจของเขาเนี่ย ก็ใช้อบทำน้ำอด น้ำอบนะคะ คนอินเดียใช้ไล่แมลง แต่ถ้าเป็นคนจีนเนี่ย เขาจะเอาไปผสมในชาอูหลงค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมของชา สามารถชงกินเดี่ยวๆได้ ชงดอกไม้ที่มีความบอบบางแบบนี้นะคะ อย่าไปต้มนะ กลิ่นหอมเขาจะออกจนหมด ให้ใช้วิธี ชงน้ำเอาก็คือ เอาน้ำร้อนเทใส่แก้ว แล้วก็ เอาดอกเนี้ยโรยลงไป หอมมากหอมน้อยก็ตามแต่จะต้องการเลยเนาะ เอาผสมในเครื่องดื่มต่างๆ เพื่อเป็นตัวแต่งกลิ่น แล้วก็ ความหอมของเขาก็จะช่วยเรื่องของบำรุงหัวใจด้วย ประโยชน์ทางยานะคะ ทางการแพทย์แผนจีนบอกไว้ว่า ดอกของหอมหมื่นลี้เนี่ยมีรสเผ็ดฉุนฤทธิ์อุ่นออกฤทธิ์ตามเส้นลมปราณของปอดม้ามไตช่วยขับเสมหะ แก้ไอจากเสมหะ ช่วยแก้แก้ไขปัญหากลิ่นปากและลมหายใจ จะสังเกตว่า ตามฤดูกาลน่ะมีโรคอะไรเกิดขึ้นก็จะมี สมุนไพรที่จะใช้บรรเทาอาการของโรคนั้นๆ เกิดขึ้นมาคู่กันไปนะคะ ต้นนี้ออกดอกหน้าหนาว ซึ่งจะทำในช่วงฤดูหนาวเนี่ยคนก็จะไอเป็นไข้หวัด ไอกันมาก ตัวนี้ก็มีสรรพคุณแก้ไอขับเสมหะ นะคะ ก็ นับว่าเป็นความ สมดุลกันของธรรมชาติ วันนี้วรากรสมุนไพรก็เลยพามาชมต้นหอมหมื่นลี้ อันนี้พวงนี้เขาร่วงแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปชงชา นะคะ ใครอยากปลูกไม้หอม กลิ่นหอมเย็นชื่นใจสักต้น และมีสรรพคุณทางสมุนไพรดีๆ ก็ หามาปลูกกันเลยนะคะ ต้นหอมหมื่นลี้หาไม่ได้ก็สั่งมาที่ร้านก็ได้ค่ะ เรายินดีนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชม ช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ